วัน
สวัสดีค่ะ
มาดามค่ะ มาดามเชิญมากินอ่าน้ำยาป่าเหรอคะวันนี้
น้ำยาป่าปลาปลากระป๋องอ๋อส้มตำก็คือไม่ได้ตำค่ะวันนี้ไม่ทันค่ะไม่ทัน
มีส้มตำด้วยไหมคะ ไม่ได้ตำค่ะไม่ทันค่ะทุกคนไม่มีคนช่วยค่ะเอดิเซ่มาสายนะคะ วันนี้ เดี๋ยวไปชมน้ำยาเขาก่อนนะคะ ทุกคน
ผักอยู่ที่โต๊ะ
ตันตันตันนะคะ ผักอยู่ที่ไหน
ผักอยู่ที่โต๊ะ
ต้นไหน
โต๊ะศาลา
อ๋อเขาเตรียมของเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเอดิเซ่มาสายนะคะ
จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผักกันทางโน้นนะคะ ทุกคน ทุกคนมีคนสายกว่าเอดิเซ่นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ สายนะเราอ่ะ สายนะเราอ่ะ
มาดามเซลติกสวัสดีค่ะ
มาดามเลอเซติกนะคะ ทุกคน
ไม่ได้ว่างงานนะคะ
เออ
สายเขาไม่ได้ว่างงานเหมือนพวกเรา
เขาไม่ได้ว่างงานเหมือน
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้วาง
เหมือนหมาดำนะคะ
ไม่ได้ว่างงานเหมือนใครบางคน
เขาบอกว่าเขาบอกว่าหมาดำสองตัวนี้ไม่ไม่มีงานทำค่ะว่างงานนะคะ นู่นมาสายสุดนะคะ
ไม่ได้ว่างเหมือนใครบางคน
ทุกคน เตรียมพร้อมค่ะเดี๋ยวเราทานกันเลยนะคะนี่นะแล้วค่ะทุกคน
โดนกัดแล้วค่ะ ความลับในผ้าถุงห้ามพูด
นี่น้ำยาป่า วันนี้ไม่มีตีนไก่ด้วยใช่ไหมคะมีไหมคะตีนไก่
ไม่มีค่ะ
แค่ลูกชิ้นอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว
ลูกชิ้นอย่างเดียวค่ะ
นู่นขนมจีนนะคะกลัวทานไม่พอนะคะ ซื้อมาสองเข่งเลยใช่ไหมสองเข่ง
ประมาณ สองเข่งสามเข่งเลยจ้ะ
สองสามเข่งนะคะ
สองสามโอ้ตายแล้วแม่บ้านฉันหั่นผัก
อือหือแซ่บนัวนะคะ
น่ารักจัง
เริ่มทานกันแล้วนะคะ
ฉันหั่นอันน้อยๆเขาหั่นอันเบลอเบล่าเลย
เต็มปากเต็มคำเลย
อืม
กุ้งกินยัง
กินแล้ว
กินแล้วไปแล้ว
ไหนเห็นงั้นแหละ
คิดงั้นแหละ
ผ่านคนพนักงานใหม่ไปแล้ว
อืม
แม่บ้านใหม่
ตามด้วยผักนะคะ
กูหาเราจะบาดยัง
หืม
กูหาเราเนี่ยเป็นยังไงดีขึ้นบ้าง เรานั่งมาแล้ว
เสร็จแล้วก็เหลือแต่จานค่ะ
เหลือแต่จานกับทิชชู่ที่ใช้แล้วนะคะ ทุกคนเหลือแต่จาน
เอออย่างอร่อยค่ะ
อย่างอร่อยเหลือแค่นี้โอ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วยโอ้ยถ่ายด้วยโอ้โห
เสร็จแล้วก็เหลือแต่จานค่ะ
จ้า
น้ำยาก็เหลือก้นหม้อแล้วค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยเกิน
ขนมจีนเหลืออีกเอาไว้กินต่อ
เอา
เสร็จแล้วขอบคุณเจ้าภาพค่ะขอบคุณนะคะ
ขอเจ้าภาพจงเจริญค่ะ
ขอบคุณค่ะจงเจริญค่ะเชิญมาอีกนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece. Coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see.
Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. I won't stop until I discover all that's beyond. I'll align higher. I'm the one beating my heart's pattern, following the signs. They say I'm getting closer. I'm getting closer. I'm picking.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ กลับมาพบกับเอลิเซ่แล้วนะคะ วันนี้เอลิเซ่จะมาเม้าท์มอยเรื่องความน่ารักของการเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ เราทำยังไงให้เพื่อนเรารักเรานะคะ แล้วก็เพื่อนคิดถึงเรานะคะ มีอยู่ไม่กี่ข้อละค่ะทุกคนที่เราสามารถจะทำได้นะคะ นั่นก็คือรับฟังเพื่อนนะคะ ไม่ขัดคอเพื่อนนะคะ เอลิเซ่ฟังอย่างเดียวค่ะไม่ขัดคอค่ะทุกคน แล้วก็เพื่อนเชิญทานอาหารเราก็มานะคะ ทุกคนเพื่อนว่าอะไรก็ว่าตามนะคะ ดังนั้นเพื่อนจะคิดถึงเราเป็นเราเป็นอันดับต้นๆนะคะ ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากอย่ายืมเงินเพื่อนนะคะ ทุกคนดังนั้นถ้าเรายืมเงินเพื่อนเพื่อนจะไม่คิดถึงเรานะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้ายืมเงินเพื่อนบ่อยๆ เพื่อนจะไม่รักเราค่ะ ทุกคน และอีกข้อหนึ่งค่ะสำคัญนะคะ เข้าบ้านเขานะคะ อย่าไปเหล่สามีเพื่อนนะคะ ทุกคนดังนั้นถ้าเกิดเราไปเหล่สามีเพื่อน เพื่อนจะไม่เชิญเรามาอีกนะคะ ทุกคนนี่คือปัญหาสำคัญนะคะ การที่จะมีเพื่อนที่เพื่อนจะรักเราตลอดไปนะคะ อย่าเหล่สามีเพื่อนจำไว้